สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับเชื่อมโยงไปในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับคลิปนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันนะครับเรื่องแรกครับมีรายงานจาก Daily Mail นะครับมีการระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยตกเป็นข่าวกำลังให้ความสนใจคาโอรุมิโตมะครับปีกฟอร์มแรงของไบรตันในช่วงซีซั่นนี้นะครับหรือในช่วงซัมเมอร์นี่แหละแมนยูกำลังสนใจอยู่นะครับโดยมีรายงานเพิ่มเติมอีกนะครับว่าในช่วงหลายเกมที่ผ่านมาของทางไบรตันเนี่ยแมนยูได้มีการส่งแมวมองเนี่ยไปติดตามผลงานของมิโตมะแบบต่อเนื่องนะครับแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยก็คือนักเตะเองเนี่ยก็ทำผลงานได้แบบโดดเด่นแบบต่อเนื่องอีกด้วยนะฮะก็เลยทำให้ไปเข้าตาแมวมองของแมนยูนะครับแล้วก็อีกทีมหนึ่งเนี่ยก็คือซิตี้นะฮะแต่ก็เชื่อกันว่ามันไม่น่าจะใช่เรื่องง่ายนะครับที่ไบรตันเนี่ยจะยอมปล่อยแบบง่ายๆนะครับอ่ะก็รอติดตามกันดูนะครับเรื่องของมิโตมะกับหลายๆทีมในอังกฤษในยุโรปมากมายนะครับที่ตอนนี้กำลังจับจ้องอยู่นะครับเรื่องของท็อตแนมสเปอร์แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับโยงไปที่เรื่องของแฮร์รี่เคนครับท็อตแนมสเปอร์เนี่ยจะยอมรับฟังข้อเสนอขอซื้อตัวแฮร์รี่เคนศูนย์หน้าตัวเก่งของพวกเขาที่มีตัวเลขแล้วก็ต้องแตะในระดับ100ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับตามรายงานจากเดอะไทม์นะฮะนี่คือราคาค่าตัวเม็ดเงินเท่าเดิมครับจากตลาดรอบก่อนๆนะครับทำให้แมนยูที่ให้ความสนใจก็ต้องทำใจกันหน่อยนะฮะเรื่องของเม็ดเงินก้อนโตถ้าเกิดอยากได้แฮร์รี่เคนจริงๆก็ต้องมาในระดับราคาขนาดนี้นะฮะถือว่าเป็นเรื่องยากมากๆตามรายงานจากเดอะไทม์นะฮะถ้าเกิดต่ำกว่านี้ทางสเปอร์เองก็ไม่พร้อมที่จะปล่อยแน่นอนนะครับถ้าอยากได้ต้องมาในราคา100ล้านปอนด์นะครับส่วนรูเบนเนเวสนะครับมีข้อมูลจากเดอะมิลเลอร์ครับมีการระบุว่าวูลแฮมตันพร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอในการปล่อยตัวรูเบนเนเวสกองกลางคนสำคัญของทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับถ้าเกิดพวกเขาเนี่ยได้เรื่องของเม็ดเงินราคาอยู่ที่50ล้านปอนด์นะครับซึ่งราคาเนี่ยถือว่าหอมหวานมากครับสัญญาของทางนักเตะเหลืออีก1ปีเท่านั้นนะครับทำให้ราคาเนี่ยก็โกงได้ไม่มากนะครับตอนนี้รูเบนเนเวสเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับหลายๆทีมครับเป็นบิ๊กทีมทั้งนั้นเลยนะฮะทั้งลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเรอัลมาดริดแล้วก็บาร์เซโลนาที่ให้ความสนใจเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ในรายของแฮร์รี่แม็กไกวร์แล้วก็ลินเดเลิฟเนี่ยมีรายงานกันออกมาจากฟุตบอลอินไซเดอร์ครับมีการระบุกันออกมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยพร้อมที่จะขาย2นักเตะแนวรับของทีมออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือทั้งคู่เนี่ยผลงานไม่สม่ำเสมอสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็2เนี่ยก็คือเอริกเทนฮากเนี่ยต้องการเปลี่ยนถ่ายเกี่ยวกับตัวเลือกในตำแหน่งเซนเตอร์ตัวกลางใหม่นะฮะตัวจริงมีแล้วนะครับแต่ว่าตัวหมุนเวียนเนี่ยมันยังไม่ดีพอนะฮะก็เลยทำให้เตรียมปล่อยรายเก่าออกไปแล้วก็นำรายใหม่เข้ามานะครับส่วนในเรื่องของสกอตต์แม็กโทมินีครับก็มีรายงานกันออกมาจากเทเลกราฟครับมีการระบุว่าตอนนี้ทางนิวคาสเซิลกำลังสนใจ สกอตต์ แม็กโทมิเนแบบจริงจังในช่วงซัมเมอร์นะครับแล้วก็พร้อมที่จะดำเนินการติดต่อแมนยูทันทีครับเพื่อสอบถามรายละเอียดเบื้องต้นในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้นะฮะก็คือว่ากันว่าเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยชื่นชอบเป็นอย่างมากเกี่ยวกับสกอตต์แม็กโทมิเนฮะแล้วก็อยากได้มาเสริมกองกลางเพิ่มเติมทางฝั่งแมนยูเองก็พร้อมที่จะปล่อยด้วยนะครับเพราะว่าแมนยูก็มีข่าวว่าต้องการเปลี่ยนเกี่ยวกับกองกลางรายใหม่เข้ามานะครับแล้วก็รายเก่าออกไปนะครับในรายของเมสันเมาท์ครับมีรายงานระบุว่าทางเชลซีเนี่ยได้มีการแจ้งกับเมสันเมาท์กองกลางของทีมแล้วนะครับว่าสามารถย้ายทีมได้หลังจากจบซีซั่นได้เลยนะครับพร้อมไฟเขียวให้นะฮะโดยที่เมสันเมาท์เนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับ3ทีมก็คือลิเวอร์พูลซิตี้แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังให้ความสนใจจากการรายงานของฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับส่วนตัวแทนที่เชลซีเล็งกันเอาไว้ล่าสุดมีรายงานจาก ESPN ครับมีการระบุว่าเชลซีเนี่ยก็ได้มีการมองตัวเลือกเมสันเมาท์เอาไว้ก็คือในรายของอเดสเปราอดีตมิดฟิลด์ของทางแมนยูนั่นเองนะครับที่ตอนนี้ไปโชว์ฟอร์มเก่งกับทางฟูแล่มนะฮะแล้วก็เป็นกำลังหลักของทางฟูแล่มช่วยให้ฟูแล่มเนี่ยทำผลงานภาพรวมได้ดีนะฮะก็เป็นเป้าหมายอีกตัวเลือกหนึ่งที่เชลซีเล็งกันเอาไว้แล้วก็ยังมีเปเชแอตมาดริดที่เป็นอีก2ทีมที่ให้ความสนใจเปราด้วยนะครับส่วนในรายของคริสเตียนพูลิซิชครับมีรายงานกันออกมาจากกันโชเมกาโต้ครับมีการระบุว่าเชลซีเนี่ยได้มีการวางแผนที่จะเซ็นสัญญาวิกเตอร์โอซิมเฮนศูนย์หน้าของทางนาโปลีมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นะครับแล้วก็ทางเชลซีเนี่ยก็อาจจะมีการส่งในรายของคริสเตียนพูลิซิชเนี่ยบวกกับเงินจำนวนหนึ่งเพื่อเป็นข้อเสนอในการยื่นให้กับนาโปลีไว้พิจารณาในการปล่อยตัวโอซิมเฮนนั่นเองนะครับโอซิมเฮนเนี่ยราคาแรงนะครับ100กว่าล้านเพราะฉะนั้นเชลซีก็ใช้นักเตะบวกกับเงินเข้าไปแล้วก็เชลซีต้องแข่งกับหลายๆทีมในยุโรปด้วยนะฮะที่ให้ความสนใจโอซิมเฮนเหมือนกันนะครับในรายของชูอาฟิลิกครับมีรายงานจากดิแอตแลนติกครับมีการระบุว่าทางแอตมาดริดพร้อมปล่อยชูอาฟิลิกแบบถาวรนะครับหากพวกเขาเนี่ยมีการได้รับข้อเสนออยู่ที่90ล้านยูโรนะฮะต้องมาในราคาระดับนี้เท่านั้นครับที่แอตมาดริดพร้อมที่จะตอบรับในการย้ายแบบถาวรของชูอาฟิลิกนะฮะซึ่งดูแล้วเชลซีก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับในเรื่องการเซ็นถาวรนะฮะก็มารอติดตามกันในเรื่องนั้นนะฮะส่วนเรื่องของเชลซีอีกเรื่องหนึ่งครับเดอะมิลเลอร์ครับมีการระบุว่าเชลซีเนี่ยพร้อมขายเอดูอาร์เมนดี้ครับผู้รักษาประตูออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นะครับโดยที่ก็ปลายทางเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะแต่ว่าเชลซีมีข่าวว่าต้องการอัปเกรดเกี่ยวกับตำแหน่งผู้รักษาประตูรายใหม่เข้ามาให้มันดียิ่งขึ้นกว่านี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างครับมีรายงานจากเดอะแอตแลนติกครับมีการระบุว่าซิตี้ตกเป็นข่าวเตรียมยื่นข้อเสนอจำนวนเงิน12ล้านปอนด์นะครับเพื่อขอซื้อตัวลูก้าวูสโควิชนะฮะ wonderkid วัย16ปีจากลีกโครเอเชียนะฮะซึ่งขณะนี้กำลังได้รับการจับตามองจากทีมชั้นนำในยุโรปมากมายด้วยนะครับ ก็เป็นประเด็นข่าวประมาณนี้นะครับไม่ค่อยมีอะไรนะฮะแล้วก็เรื่องของคิมมินแจกันบ้างนะครับแนวรับตัวเก่งของนาโปลีที่กำลังเป็นที่สนใจของหลายทีมในยุโรปโดยเฉพาะในอังกฤษครับมีรายงานล่าสุดว่าท็อตแนมสเปอร์ก็มีการวางแผนที่จะคว้าคิมมินแจเซนเตอร์ตัวเก่งของทางนาโปลีมาเสริมทัพให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นะครับจริงๆเนี่ยสเปอร์เคยติดต่อไปแล้วนะฮะแต่ว่าทางนาโปลีบอกปัดมาโดยตลอดนะฮะรอบนี้ซัมเมอร์นี้ก็มีโอกาสที่จะกลับมาให้ความสนใจอีกครั้งนะฮะร่วมกับแมนยูแล้วก็ลิเวอร์พูลที่ให้ความสนใจก่อนหน้านั้นด้วยนะครับในรายของมูฮัมเหม็ดซาร่าเรื่องราวของลิเวอร์พูลกันบ้างครับล่าสุดเนี่ยเอเย่นของซาร่าเนี่ยก็ออกมาตอบกลับกระแสข่าวที่มีการเล่นข่าวกันออกมาว่าซาร่าเนี่ยเตรียมที่จะอำลาถิ่นแอนฟิลด์หลังจากจบซีซั่นครับโดยเอเย่นของซาร่าก็ยืนยันชัดเจนนะฮะว่าข่าวเป็นข่าวลือนะฮะไม่ใช่แบบเป็นข่าวจริงแต่อย่างใดนะครับส่วนเรื่องของโรเบโตเฟอร์มิโนครับตามรายงานล่าสุดปลายทางของเฟอร์มิโนเนี่ยอาจจะเป็นลีกสเปนครับโดยมีการระบุว่าแอตมาดริดเนี่ยมีโอกาสที่ดีในการคว้าตัวโรเบโตเฟอร์มิโนหลังจากที่นักเตะเนี่ยพร้อมที่จะเล่นในยุโรปต่อไปนะครับทางเลือกเนี่ยมีทั้งลีกอเมริกานะครับแล้วก็ลีกซาอุดิอาระเบียนะครับแล้วก็ลีกในยุโรปนี่แหละก็คือลีกสเปนนี่แหละที่ให้ความสนใจและปลายทางน่าจะเป็นแอตมาดริดมากที่สุดนะครับส่วนเรื่องของดีแคนไรท์กันบ้างนะครับก็มีรายงานกันออกมาจากเบนเจคอบนะฮะมีการระบุออกมานะครับว่าอาร์เซนอลมีความมั่นใจที่จะได้ตัวดีแคนไรท์กองกลางตัวเก่งของทางเวสต์แฮมหลังจากจบซีซั่นนี้นะฮะหลังจากที่สัญญาของทางนักเตะเนี่ยไม่คืบหน้าแล้วก็มีการบอกปัดสัญญาฉบับใหม่ทำให้โอกาสการย้ายทีมเนี่ยมันก็มีเพิ่มสูงขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้ครับแต่อาร์เซนอลต้องแข่งกับเชลซีแมนยูแล้วก็ซิตี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับราคาก็จะลดน้อยลงมาด้วยนะสำหรับเดแคลนไรซ์นะครับแล้วก็เรื่องของจูดเบลลิงแฮมกันบ้างครับตามรายงานจากดีแอตแลนติกมีการเปิดเผยว่าความหวังของลิเวอร์พูลในการเซ็นสัญญาจูดเบลลิงแฮมกองกลางของดอร์ทมุนด์เนี่ยเริ่มที่จะลดน้อยลงไปแบบเรื่อยๆทุกทีนะฮะเพราะว่าค่าตัวที่แพงจนเกินไปนะครับแล้วก็ทีมคู่แข่งเนี่ยมันก็เอาด้วยนะฮะคือทีมคู่แข่งเนี่ยเงินทุนหนาด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นทีมที่ลุ้นแชมป์ต่างๆด้วยส่วนหนึ่งนะฮะคือดีกรีพอๆกันเลยกับทางลิเวอร์พูลครับทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยก็พบเจอกับการคว้าตัวเบลลิงแฮมที่เป็นเรื่องยากมากๆนะครับเรอัลมาดริดอย่างนี้นะฮะซิตี้อย่างนี้นะฮะที่เป็นทีมแบบดีวันดีคืนนะครับเงินก็มหาศาลนะครับเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลก็หนักหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าลิเวอร์พูลจะไม่มีโอกาสนะลิเวอร์พูลยังมีโอกาสแต่ว่ามันยากหน่อยแล้วกันนะครับในเรื่องนี้นะตามรายงานจากดีแอตแลนติกนะครับโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ